เรียนท่านคณะกรรมการประเมินที่เคารพทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้านางสาวปิยรัตน์เพชรรัตน์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ วิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลาค่ะ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ ข้าพเจ้าสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาชีววิทยาค่ะ และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษาค่ะ สำหรับรายวิชาที่ข้าพเจ้าประสงค์จะขอรับการประเมิน คือรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ วิทยาลัยประมงติณสูลานนท์เป็นวิทยาลัยประมงแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ที่จะเน้นการจัดการเรียนการสอนเฉพาะทาง คือด้านประมง ได้แก่สาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ และรายวิชาที่ข้าพเจ้ารับผิดชอบในการสอนคือ รายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ สำหรับที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้นะคะ เนื่องด้วยนักศึกษาของวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ค่อยถนัดในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เนื่องด้วยเป็นสายอาชีพที่ไม่ได้เน้นสายสามัญเป็นหลักนะคะ และในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม ข้าพเจ้าก็พบปัญหาว่ามีผู้เรียนบางรายค่ะ ที่ไม่เกิดการจดจำ ไม่เกิดการเรียนรู้ เป็นความรู้ที่ไม่ยั่งยืนนะคะ ในเนื้อหาโครงสร้าง หน้าที่ องค์ประกอบของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ค่ะ เพราะเนื้อหาพวกนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาชีววิทยาที่จะต้องอาศัยความจำเป็นส่วนใหญ่ และจะมีคำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะทำให้ผู้เรียนบางรายอาจจะเกิดความท้อแท้เบื่อหน่าย รู้สึกว่าไม่อยากเรียน รู้สึกว่ามันยาก เนื่องจากปัญหาดังกล่าวนะคะ ข้าพเจ้าจึงได้คิดนวัตกรรมด้วยตนเอง นั่นคือบทกลอนที่ข้าพเจ้าประพันธ์ขึ้นมาเองค่ะ เรื่องโครงสร้างหน้าที่องค์ประกอบและเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ ร่วมกับการใช้แบบจำลองโครงสร้างเซลล์ หรือโมเดลเซลล์ในการแก้ปัญหาดังกล่าวค่ะ สำหรับทฤษฎีการจัดการเรียนรู้ที่ข้าพเจ้าใช้นะคะ คือกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน หรือ 5E ค่ะ ได้แก่ขั้นตอนที่ 1 การสร้างความสนใจนะคะ ข้าพเจ้าจะทบทวนเนื้อหาเดิมในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ให้กับผู้เรียนโดยการตั้งคำถาม หากนักเรียนคนใดตอบคำถามถูก ก็จะได้รับคะแนนพิเศษค่ะ ซึ่งเป็นการสร้างแรงจูงใจกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดความสนใจและตั้งใจเรียนมากขึ้นค่ะ เพราะเมื่อเขาตอบคำถามถูก ก็จะได้รับคะแนนพิเศษ และเกิดความภาคภูมิใจในตนเองค่ะ นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังให้นักเรียนได้ออกไปชี้โครงสร้างหน้าที่องค์ประกอบของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ จากรูปหน้าชั้นเรียนนะคะ เป็นการสร้างความมั่นใจและกล้าแสดงออกให้กับผู้เรียนอีกด้วยค่ะ และขั้นตอนที่2นะคะคือการสำรวจและค้นหาค่ะ ข้าพเจ้าให้ผู้เรียนได้แบ่งกลุ่มตามความสมัครใจในการทำแบบจำลองโครงสร้างเซลล์หรือโมเดลเซลล์นะคะ ซึ่งในการทำงานกลุ่มเป็นการฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น การคิดแก้ปัญหาร่วมกัน การใช้องค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนเรื่องโครงสร้างหน้าที่องค์ประกอบและโครงสร้างของเซลล์พืชเซลล์สัตว์นะคะ ซึ่งนอกจากนี้นักเรียนก็ยังได้ใช้ความรู้จากบทกลอนที่ข้าพเจ้าเป็นผู้ประพันธ์ มาประยุกต์ใช้ในเรื่องการทำแบบจำลองโครงสร้างเซลล์อีกด้วยค่ะ และขั้นตอนที่3นะคะการอธิบาย เมื่อผู้เรียนได้ทำแบบจำลองโครงสร้างเซลล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในชั่วโมงถัดไปค่ะ ข้าพเจ้าก็จะให้นักเรียนได้ออกมานำเสนอเป็นรายกลุ่มนะคะ ซึ่งนักเรียนแต่ละกลุ่มจะต้องระบุอธิบายและเปรียบเทียบโครงสร้างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 คือการขยายความรู้นะคะ หลังจากที่ผู้เรียนได้ออกมานำเสนอโมเดลเซลล์ของกลุ่มแล้วนะคะ ข้าพเจ้าก็จะมีการซักถามองค์ความรู้ ให้นักเรียนได้ระบุอธิบายเปรียบเทียบโครงสร้างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ได้ค่ะ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้กับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกกลุ่มอื่นนะคะ ได้ตั้งคำถามกับกลุ่มที่ออกมานำเสนอค่ะ และขั้นตอนที่ 5 นะคะก็คือการประเมินผลค่ะ การประเมินผลข้าพเจ้าจะเปรียบเทียบคะแนนที่ได้หลังการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ข้าพเจ้าได้นำนวัตกรรม บทกลอนเรื่องของโครงสร้างหน้าที่องค์ประกอบของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ที่ข้าพเจ้าได้ประพันธ์ขึ้นมาเอง ร่วมกับโมเดลเซลล์ซึ่งนักศึกษาได้ทำเป็นงานกลุ่มนะคะ และเปรียบเทียบกับคะแนนก่อนที่จะนำสองอย่างนี้มาใช้ พบว่าหลังการจัดการเรียนรู้ที่มีการนำนวัตกรรม บทกลอนเรื่องเซลล์มาใช้ร่วมกับโมเดลเซลล์จะมีคะแนนที่สูงกว่าก่อนการจัดการเรียนรู้นะคะ ซึ่งก่อนการจัดการเรียนรู้ นักเรียนบางรายไม่ผ่านการประเมินนะคะ แต่หลังจากที่มีการจัดการเรียนรู้เกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็มีการสอบวัดผลพบว่าผู้เรียนผ่านการประเมินทุกคนและสูงกว่าก่อนทุกคนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ข้าพเจ้ายังเคยได้รับรางวัลครูวิทยาศาสตร์ดีเด่น ระดับดีมากของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาภาคใต้นะคะ ประจำปี 2516 อีกด้วยค่ะ ซึ่งในครั้งนั้นข้าพเจ้าได้นำนวัตกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำขึ้นมาเอง คือบทกลอนเรื่องโครงสร้างหน้าที่องค์ประกอบของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ มาใช้ในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ และในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ขอบคุณค่ะ